เครื่องนวดแป้งนะครับ ขนมจีน ตัวนี้ขนาด สิบเจ็ดคูณยี่สิบสอง นิ้วนะครับ มอเตอร์สองแรง จะส่งถึงคุณมนพนะครับ ตลาดบ้านแหลม อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี อันนี้เครื่องที่หนึ่งนะครับ จะส่งข้ามไปฝั่งกัมพูชานะครับ มอเตอร์สองแรง มอเตอร์ มอเตอร์สองแรง สินค้าไปถึงแล้วอาจจะระบีก่อนใช้งานนะครับ อาจจะระบีหนึ่งที่ สองที่ สามที่ สี่ที่ แล้วก็โซ่นี้นะครับ ให้อาจจะระบีก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะเปิดเครื่อง เทสเครื่อง โอเค อันนี้เครื่องใช้งานปกตินะครับ โอเคครับผมติดขัดตรงไหนก็โทรมาถามแล้วกันครับ